สวัสดีค่ะ อาจารย์พันปวีภักดิ์สุวรรณวัฒน์นะคะ หรือพี่ดาวค่ะ พี่ดาวเป็นอาจารย์แนะแนวของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ ตอนนี้พี่ดาวกำลังเปิดรับสมัครน้องๆที่กำลังสนใจเรียนออนไลน์นะคะ ในระดับปริญญาตรีและก็ปริญญาโทค่ะ เรามาฟังกันดูค่ะว่ามีสาขาอะไรบ้างนะคะ ในระดับปริญญาตรีจะมีหนึ่งก็คือสาขาการจัดการ แล้วก็สองจะเป็นสาขาการจัดการโลจิสติกส์ค่ะ และสาขาที่สามจะเป็นสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ และก็ในระดับปริญญาโทก็จะเป็นสาขาที่หนึ่งก็คือสาขาบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนะคะ หรือ เอ็ม พี เอ ค่ะ และสาขาที่สองจะเป็นสาขารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ หรือ เอ็ม พี เอ ค่ะ คุณสมบัตินะคะ ในระดับปริญญาตรีเนี่ย น้องๆที่สนใจเรียนในระดับปริญญาตรีเนี่ย คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งก็คือจะต้องจบวุฒิการศึกษาในระดับม.ปลายนะคะ ก็คือม.หก นะคะ หรือเทียบเท่าก็อาจจะจบม.หก กศน.มา หรือไม่ก็จะเป็นปวช นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเรียนต่ออีกแค่สามปีนะคะ แต่ถ้าน้องๆที่จบปวสมา หรือเรียนปริญญาตรีมาแล้ว แล้วอยากจะเรียนใหม่เรียนสาขาที่ตัวเองสนใจเนี่ย สอง สายนี้เนี่ย สองวุฒิเนี่ยสามารถเรียนต่ออีกสองปีนะคะ เทียบเท่าแล้วก็คือเรียนต่ออีกสองปีนะคะ และก็สามารถที่จะเลือกเรียนได้หมด ไม่ว่าจะจบม.หก กศน.หรือว่าจะจบม.ม.หก ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปกติ หรือไม่จะเป็นวุฒิปวช ปวส หรือปริญญาตรี สาขาอะไรก็ตามนะคะ สามารถเลือกเรียนได้ทั้งสามสาขาเลยค่ะ เลือกได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องตรงตรงกับสายที่ตัวเองจบมานะคะ เอาที่เราสนใจแล้วก็ตรงกับงานของเรา แล้วก็ดูที่ว่าเราเรียนจบไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอาวุฒิการศึกษาที่เราเรียนจบไปเนี่ยมาปรับใช้หรือเอามาพัฒนาตัวเอง อาจจะเอามาปรับเงินเดือนขึ้น หรือเอามาใช้ประโยชน์กับตัวเองมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วเราก็สนใจด้วย ก็ลองดูว่าเราเหมาะสมกับสาขาไหนก็ลองเลือกกันดูนะคะ แล้วก็ในระดับปริญญาโทก็เหมือนกันก็คือคุณสมบัติก็คือต้องจบปริญญาตรีในสาขาอะไรก็ได้นะคะ รับทุกสาขาเลยนะคะ สามารถเลือกเรียนได้ทั้ง สองสาขา ไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจหรือจะเป็นรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ถ้าเกิดจบช่างมาสงสัยว่าเอ๊ะพี่ดาว ผมจบช่างมาเนี่ยผมสามารถเรียนบริหารธุรกิจได้ไหม เรียนได้นะคะ ก็คือถ้าจบปริญญาตรีไม่ว่าสาขาอะไร สามารถเลือกเรียนได้ทั้งสองสาขา ไม่ว่าจะเป็นบริหารธุรกิจหรือรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ เลือกเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็คุณสมบัติพื้นฐานก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ย ตรงนี้ใครสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์พี่ดาวไปส่วนตัวได้เลย หรือไม่จะโทรมาสอบถามพี่ดาวเลยก็ได้นะคะ หรือไม่จะติดตามข่าวสารการรับสมัครต่างๆของพี่ดาวเนี่ยได้ทางเพจของพี่ดาวได้เลยนะคะ แล้วพี่ดาวจะรอตอบคำถามของน้องๆทุกคนนะคะ ยินดีที่จะดูแลแล้วก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้กับน้องๆทุกคนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสอบถามเข้ามากันนะคะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ